ของพี่ตั๊กค่ะหลายคนก็คือเจอทุกทีก็ต้องชมเรื่องความสวยค่ะสวยอมตะ
โอ้ เหรอ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
อะไรนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
คนที่แบบว่าเรามาชมเราสวยอมตะอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ไม่ไปดูที่บ้านสิอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ไม่แต่ว่าเวลาใครก็เห็นจะเห็นออร่าของพี่อยู่ตลอดแล้วก็หน้าเหมือนสตาร์ไว้ตลอดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ไม่คือจริงๆถ้าคือตอนนี้พี่มาทำ YouTube กันนะ
ครับ
พอมาทำ YouTube คนก็ให้ความสนใจเยอะ
เออ
แต่ว่าถามว่ามันเราก็มีชีวิตอยู่ในวงการเนี่ยตลอดเวลานะคะทำทีวีบ้างเล่นละครนานๆเล่นทีแล้วก็ทำ YouTube บ้างมันก็เลยมันเหมือนมันต้องดูแลตัวเอง
อ๋อ
นะคะเราก็ปล่อยให้มัน เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรทั้งยมทั้งอ่อมใช่ไหมก็ไม่ได้ไม่มีเรี่ยวมีแรงก็ไม่ได้ก็ต้องวิ่งตามไม่งั้นอยู่ไม่ได้
เออ เออ เราก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่ามีความออร่าอยู่ตลอดเวลา
ก็ไม่รู้สิ <laughs> ก็ต้องมี
ครับขออนุญาตถามทำไมถึงตัดสินใจในมาทำ YouTube อะครับมีใครชักชวนหรือแบบอยากเห็นอยากมีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
คือจริงๆแล้วตอนที่พี่ทำรายการสบายสไตล์มยุราเนี่ยน้องๆทีมงานก็ชวนกันบอกว่าลองเปลี่ยนไป YouTube พี่เนี่ยเป็นคนที่ คือมันเหมือน มันไม่ค่อยกล้าเปลี่ยน
นะครับ
ไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนเหมือนพี่ไว้ผมม้าเนี่ยพี่ก็ไม่กล้าไปแสกกลางหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเอ้าถึงจุดนึงลองเปลี่ยนดูพอเปลี่ยนแล้วมันใช่แล้วก็เลยได้ไปร่วม กับคุณวูดดี้ ทำอีกช่องหนึ่งขึ้นมาคือตั๊กทองนะคะแล้วก็มี พี่ตั๊ก มยุราหาเรื่องเมาแต่สองรายการเนี่ยยูทูบสองอันมันจะฉีกแนวคนละแบบ เพราะนั้นพอทำแล้วใช้ได้นี่ก็เลยมารู้ทางนี้ด้วย
อืม
อย่างฐานแฟนคลับเคยแบบลองติดตามไหมคะว่าส่วนใหญ่เป็นแบบ รุ่นไหนอะไรยังไง
อ๋อมีทุกรุ่นเลยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเรื่องเด็กตั๊กทอก็จะเป็นเรื่องสุขภาพ ก็จะ50ขึ้นแต่ปรากฏว่ามาตอนหลังนี่กลายเป็นคน30ก็มี
เออ
30 40เพราะว่าเราคุยเรื่องสุขภาพนะคะคุยเรื่องมะเร็งคุยเรื่องโรคโน้นโรคนี้แต่พอเป็น รายการหนึ่งมยุราหาเรื่องเมาก็เอาคนเก่ามากๆเลยมาสัมภาษณ์ ซึ่งทำยากนะเพราะว่าบางทีเราอยากได้คนเก่ามากๆที่แบบ ไม่อยู่ในวงการแล้ว บางคนเขาก็ไม่อยากออก เขาก็ไม่อยากให้เห็นร่องรอยของเขาหรืออะไรพี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาติดต่อยากทำก็ยากเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
นะคะ
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นะครับหรือว่าพี่ตั๊กเป็นคนแบบว่าเสนอเองเลย
คอนเทนต์เนี่ย พี่ส่วนมากพี่จะลงไปดูเองนะคะพี่จะลงไปดูด้วยแล้วก็ถ้าเป็นตั๊กทอก็จะมีอีกทีมหนึ่ง
ครับ
นะคะที่เราไม่ค่อยมีสคริปต์กัน
เออ
ขอให้เป็นโครงมาว่า
ของมันเป็นแบบธรรมชาติไหลลื่นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
แบบพี่ต้องการอยากรู้แบบนี้นะพี่ก็จะถามมันไม่เหมือนตอนทำทีวีแล้วล่ะ
คือหาหัวเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยประเด็นเองเนี่ยค่ะ
อันไหนนะคะ
เหมือนหาประเด็นเองหรือว่าอย่างเงี้ยหรอพี่เหมือนสิ่งที่เราอยากรู้เช่นกินล่าสุดกิน
ในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ถูกบางทีเราอยากเรื่องกลิ่นแก่ใช่ไหม
แก่เนี่ยแบบว่า โอ้ ใช
เออ
่
เชื่อไหมว่าเวลาเราทำอย่างทำเรื่องกลิ่นแก่
FC นะเนี่ยครับ
กลับบ้านมันถูทุกวันเลยนะ มันก็กลัวมีกลิ่นแล้วเนาะ
อ๋อเหรอ
เราก็กลัวนะเราก็ มันมีจริงๆนะกลิ่นแก่เนี่ยเพราะงั้นเราก็ต้องรักษาความสะอาดจะได้ไม่มีกลิ่นแก่
เออ ครับ ครับ feedback น่าชื่นใจไหมครับในสิ่งที่เราทำมา feedback น่าชื่นใจไหมอืม
feedback ใช่ไหมคะ feedback ดีมากยัง แสน up ทุกที บางอันนี่ล้านหนึ่งแล้วนะคะอย่างแย่ๆก็ต้องมี 4-5 แสนซึ่งตอนแรกพี่ก็เฉยๆพี่บอกเอ๊ะมันมีได้มากกว่านี้บอกพี่ก็บอกว่านี่แหละมันดีแล้ว
เออ
มันเริ่มจากตรงนี้แต่เพราะนั้นถ้าไม่ถึงแสนนี่จะหงุดหงิดแหละ
อ๋อ
พี่หงุดหงิดแต่กลายเป็นทีมงาน
มันสวยเนาะ
ติด ก็โอเค
เรียกว่าติดใจแล้วใช่ไหมครับสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์
ได้ ติดใจ เหรอเป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่ก็ยังเรียก
ใช่
เอาเธอพี่แต่ละคลิปก็ไอ้นี่เป็นแสนมันยากนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองว่า จริงแล้วป่ะ
อืม
นั่นแหละพอทำแล้วเราก็อยากได้ให้มันดีแต่ทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนดูเป็นประโยชน์กับสังคม
พี่ตั๊กรู้สึกยังไงบ้างคะเหมือนตอนนี้หลาย ๆ คนก็หันมาสนใจการดูแลสุขภาพมากขึ้นโดยเหมือนมีเราเป็นหนึ่งนะเป็นไอดอลในนั้น
เป็นหนึ่งในไอดอล
อ๋อเหรอ
ที่แบบอยากแบบหน้าเต่งตึงหน้าสวยตลอดกาลแบบ
ดีสิจริงๆแล้วเราทำเพื่ออะไรอย่างพี่จะเน้นในเรื่องสุขภาพนะพี่จะเน้นเรื่องสุขภาพหน้าตาก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่อยากให้คนเนี่ยดูแลสุขภาพเพราะจากที่พี่คุยมาทำมาเนี่ยปรากฏคนไม่ค่อยดูแลสุขภาพ ถามว่าเรานอนครบไหม นะเรากินอาหารถูกต้องหรือเปล่าปรากฏว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจเลยนะคะเพราะอยากให้มันเน้นเรื่องนี้พี่ก็อยากจะมีอายุอยากให้ทุกคนเนี่ยมีอายุ ดีอายุยืนแต่ยืนแบบที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพี่มันเน้นสุขภาพ
พี่ตั๊กอยากจะมีอายุเท่าไหร่ที่ตั้งไว้บ้างไหม
ตั้งไว้เหรอ
ไม่ตั้งเลยใช่ไหมเรื่องอายุไม่ใช่
เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยจำอายุตัวเอง
อ๋อเลิศ
วันก่อนมี
อันนี้มันเป็นเคล็ดลับเราปะเนี่ยครับพี่ตาที่ไม่จำอายุตัวเอง
ลืมอายุไปเลย
แต่คนที่พี่โกรธที่สุดคือสามีพี่มักจะมาบอกคุณอายุเท่านี้แล้วบอกคุณอย่าพูดดิฉันจำไม่ได้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าพี่ยังวิ่งขึ้นบันไดเพราะบ้านพี่บันไดค่อนข้างสูง
อ๋อ
ขึ้นห้องนอนวิ่งขึ้นวิ่งลงตอนเช้าพี่ยังไม่รู้สึกว่าพี่เมื่อย พี่สามารถใส่รองเท้า5 นิ้วได้พี่ไม่รู้สึกว่าเมื่อยเพราะพี่ออกกำลังเยอะ พี่ก็เลยลืมอายุตัวเองไปแล้ว
เราลืมตั้งแต่ตอนเราอายุเท่าไหร่ครับพี่ตั๊ก
เออ
ลืมมาได้สักโอ้โหน่าจะ60อ่ะ
โอ้โห
60คือไม่นับแล้วหลังจาก
ไม่นับแล้วจำไม่ได้
อ่ะ
ก็คือหยุดตัวเองไว้ที่
ถ้าเกิด
หยุดไว้ที่ตรงนั้นตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าเรายังแข็งแรงพี่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย
60 พอ
อายุยืนนะ
ครับ
เพราะมันมีสิ่งอะไรต่างๆที่จะทำให้เรา ไม่แก่ได้
เออ
เวลเนส
ครับพี่ตาเคาน์เตอร์แสดงว่าใครพูดถึงตัวเลขอายุพี่ตาจะมีความจี๊ดจี๊ดปิ๊ดปิ๊ดไหมครับ
เคยแต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะแต่เขาก็ไม่ค่อยพูดหรอก
อ๋อ ที่ เออ
เขาก็ไม่พูดเขารู้แต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ อันแล้วมีจะทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆไหมครับอย่างเช่นเล่นละครเล่นละครละสั้นอะไรอย่างเงี้ย
มีล่าสุดก็กำลังจะถ่ายก็ฝนล้านฤดู
อ๋ออันนี้คือกลับ comeback กลับไปเล่นละครแบบจริงจัง
ของบรอดแคสต์ กลับไปเล่นละครเชื่อมั้ยเมื่อกี้ต้องถามคุณต่ายเพชรพันบอกว่าตาย
อ๋อ
เราหยุดเล่นละครมานานแล้วเรามันต้องทำยังไงวะเราก็ต้องถามเพราะว่า ต่ายเขารับทีสองสามเรื่อง
ครับ
พี่รู้สึกว่าเพราะพี่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าต่ายเขาไม่ได้มีลูกมีสามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
พี่ก็ยังต้องดูแลครอบครัวเพราะงั้นพี่ต้องแบ่งร่างให้ดี
ครับ
ถามว่าต้องเคาะสนิมเหมือนกัน
ครับหายไปกี่ปีแล้วครับพี่
หายไปเหรอ
อืม
โอ้ น่าจะ2-3 ปีแล้วแหละ
กี่ปีนะ
เยอะนะ2-3 ปีเนี่ยเยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะพี่ <laughs> ไม่เยอะแต่ว่ายังไงพี่ก็จะแบบเคาะสนิมทำการบ้านใช่ไหม
เอาไม่เยอะเหรอ โอ้ นานๆนานๆก็เล่นเรื่องหนึ่งใช่ยังไม่ค่อยชินนะ
อืม โอเคครับเราติดตาม
พี่ตั๊กคะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เห็นเวลาโซเชียลลงรูปจะเอารูปพี่ตั๊กย้อนวัยแล้วจะมีคนเข้ามากดไลค์มาแชร์มาแล้วพูดถึงเยอะมากเราได้เห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ขอบคุณนะคะเพราะว่ายังมีรูปที่ยังอยู่ใน ตลอดตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราทำรายการกับเวิร์คพอยต์นะคะก็ยังมีรูปเก่าๆดีมากเลยแล้วได้กลับมาเห็นหน้าตัวเองแล้วรูปสมัยนั้นไม่มีการแต่ง
ใช่
ไม่แต่งกันรูปมันดิบมากเลยถ่ายจากกล้องอะไรปกติไม่มีแต่ง
แล้วทุกคนก็แบบพี่นางหน้าเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ตลอด
เหรอหน้าเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่อายุเนาะ
ไม่ ดีใจไหมคะที่คนเอารีรันรูปเราขึ้นมาตลอดแล้วก็
ดีดี ดีค่ะชอบมาก
กระแสดีตลอด
ชอบมาก
ซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยพี่
นะชอบมากเพราะว่ามันทำให้เรายังอยู่ในกระแสและน้องๆยังได้เห็น ขอบคุณมาก
ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะครับพี่ขา
หลายคน
พี่ตั๊กขอภาพนิ่งหน่อยนะคะฝั่งนี้ค่ะ